สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันชื่อซูซี่ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
จะซื้อซูซ่า
วันนี้นะพวกเราไม่มีอะไรจะทำ เดี๋ยวเราจะมารื้อห้องพี่ยาย่ากัน ไปลุยกันเลย เย้ โย่ เตียงพี่ยาย่านุ่มอ้อ สนุกจังเลย โอ้ยหยุดก่อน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 เห็นไหมห้องพี่ยาย่ามีพัดลมด้วย ตัวใหญ่ๆเลย
จะเข้าไปเปิดแล้วเข้าไปเปิดแล้วเข้าไปเปิด
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเธอไปเปิดนะ ไป
ว้าว
พัดลมแรงจังเลย
ว้
สนุกจริงๆ
าวว้าวว้าวว้าว
นี่พวกเธอทำอะไรกัน ฮะ โอ้ย พวกเธอทำอะไรกับห้องของฉันเนี่ยซูซี่โซซ่า ห้องพี่รกหมดแล้วเละหมดเลย เฮ้ย สนจริงๆเลยสองคนนี้
พวกหนูไม่มีอะไรทำนะคะพี่ก็เลยเข้ามาเล่นในห้องนี้
พี่ยาย่าอย่ากดเลยนะ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันเก็บ
พี่ยาย่าอยากกดดีนะเดี๋ยว พวกเราช่วยกันเก็บเนาะ
เนาะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราเก็บให้เดี๋ยวก็ไปเอ๊ะ
เก็บให้เก็บให้
พี่ยาย่า พี่ยาย่าซื้อสร้อยมาเหรอขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยขอดูหน่อยสวยจังเลยขอดูหน่อย
อ้าวพี่ดิ
ใช่พี่เพิ่งซื้อมา พวกเธออย่าแย่งกันนะเดี๋ยวของพี่พัง เฮ้ได้พี่ยาย่าขอดูหน่อยสวยจังเลยขอยืมใส่หน่อยขอยืมใส่หน่อยได้ได้เดี๋ยวพี่ถอดให้ แต่ต้องสัญญาก่อนนะ ดูสร้อยพี่เสร็จแล้วช่วยเก็บห้องให้พี่ด้วย ได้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 พี่ยาย่า เดี๋ยวพี่ถอดให้นะ ดูดีๆล่ะอย่าทำของพี่พังนะ แน่นอนพี่ไม่พังแน่นอนขอได้ขอได้ โอ้ขอฉันดูด้วยขอฉันดูด้วย
หนูไม่ให้หรอกหนูไม่ให้หรอก
โอ้ โอ้ขอดูด้วยขอดูด้วยพี่ใหญ่งั้นเดี๋ยวพวกเธอ นั่งกันไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนและที่สำคัญอย่าทำสร้อยของพี่หายล่ะเข้าใจไหม ได้ได้พี่ยาย่าสัญญาเลยพวกเราไม่ทำของพี่หายหรอกใช่ไหมใช่ไหม ใช่ โอเค ให้ฉันใส่ก่อนสิ
ให้ฉันใส่ก่อนสิเธออย่าแย้งได้ไหม
เธออย่าแย่ง ไม่ฉันจะใส่ก่อนฉันจะใส่ก่อน
ฉันจะใส่ก่อนแล้วจะใส่ก่อนเธอ
อย่าแย่ง ฮะ สร้อยพี่ยาย่า
เฮ้ยพี่ยาย่าหายแล้ว
หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วแย่แล้วเธอนั่นแหละทำหาย
เปล่านะเธอนั่นแหละ
ไม่เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
เธอ
เธอ
อย่าเถียงกันเลยพวกเรามาช่วยกันหาดีกว่าเนาะเนาะ หาบนนี้ก่อนเลยมีไหม สร้อยพี่ยาย่าอยู่ไหมมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ย
ไม่มี
เดี๋ยวไปหาตรงอื่นอีกไป
ไปหาข้างล่าง
ดูสิใต้เตียงมีไหม
ช่วยกันหามันเถอะ
โอ้ ยใต้เตียงก็ไม่มีทำไงดีใต้โต๊ะเครื่องแป้งล่ะ โอ้ยไม่มี
โอ๊ย ไอ้ฉันมาหาทางนี้เองนะ
โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมีไหม
ไม่มี
โอ้ยเหนื่อยแล้วพักก่อน
พักที่ตรงนี้ดีกว่ามันสบาย
โอ้ ย ว่าไงจ๊ะสาวๆเก็บสร้อยพี่ไว้ดีใช่ไหม ไหนทำไมพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะต้องไปงานเลี้ยงนะ <laughs> พี่ยาย่าพวกเรามีอะไรจะบอก เธอบอกสิ บอกพี่สิ บอกอะไรพูดมาสิ ทำไมไม่มีใครพูดล่ะ พวกเราแย่งสร้อยของพี่กันสร้อยพี่เลย
ถ้าพี่มันปลิวไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ นี่พวกเธอทำสร้อยของฉันหายกันเหรอ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช
แต่มันไม่ได้หายไปไหนหรอกพี่ยาย่ามันอยู่ในห้องนี้แหละเดี๋ยวเราช่วยกันหาเดี๋ยวก็เจอนะพี่เนาะนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้พี่ยาย่าพี่ยาย่าอย่าโกรธนะโอ้ยพวกเธอสองคนนี่จริงๆเลยนะ เดี๋ยวมาช่วยกันหาเลยกันมา ก่อนอื่นนะพวกเธอก็ต้องเก็บห้องให้สะอาดก่อนแล้วก็ถึงจะหาของเจอเข้าใจไหม ได้ค่ะพี่โอเคพวกเราจะเก็บของให้พี่แล้วนะ เฮ้ยช่วยกันสิฉันเก็บอยู่คนเดียวเวลาเล่นก็เล่นด้วยกันก็ต้องช่วยกันเก็บสิ
โอ้ ย
เดี๋ยวเราไปดูใต้เตียงอีกรอบดีกว่าเผื่ออยู่ใต้นี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูให้ดีๆเลย มีไหม
มี
เจอแล้วเจอแล้วพี่ยาเจอแล้วเจอแล้วเย้ ใจมากใส่พี่หน่อยสิ พี่จะได้ไปงานเลี้ยงสักที โอเค ใจนะจ๊ะสาวๆงั้นพี่กลับตัวก่อนนะพวกเธอก็อยู่ในห้องก็อย่ารื้อของพี่อีกล่ะจ้า
ทำกันดีกว่า
<laughs> ดีใจจังเลยเนาะหาสร้อยเจอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนอนห้องพี่ยาดีกว่าเนาะ วิววิวบาย